เย็นนี้พามาชมวิวที่ร้านกาแฟบ้านนาผาสุกนะครับ อยู่บ้านเวียงหวายนะครับ โอ้ย เปิงเป็นจื่อบ้านนาผาสุกแต่เนาะ กลางนาเลยนี่ บรรยากาศดีนี่ <laughs> บรรยากาศดีนะครับ ร้านกาแฟบ้านนาผาสุกเนาะ โอ้ต้องปุ้นเปิ้นมีให้เล่นน้ำด้วยนะครับนี่เป็นคลองน้ำเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเตียวชมวิวตรงนี้นะครับ โอ้วิวดีวิวดี ยามแลงครับ ยามแลงเหมือนเดิม เป็นคลิปช็อตเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศรอบข้างพ่อแม่พี่น้อง นี่ สวยงามเลยโอ้ยมีคุณลุงเป็น ขับรถไถด้วยเนาะ <laughs> ถ่ายจากมุมนี้ไปก็งามนะเนี่ย ร้านกาแฟบ้านนาผาสุกนะโอ้สัมผัสบรรยากาศแบบท้องไร่ท้องนาแบบจริงจังเลยนะ โอ้มีรถไถเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตัวนี้ก็มีน้ำนะครับเนี่ย น้ำไหลนี่ โอ้ดูเปิ้ลเอาน้ำเข้าให้เข้าสวนมานี่ ยามค่ำยามแลงที่บ้านเวียงหวายเด้อ นี่บ้านแม่มาวครับ เมื่อวานเป็นน้ำกก มุมปุ้นวิวดีเนาะ นี่ ร้านกาแฟเปิ้น โอ้เนี่ยเปิ้นขับรถไถด้วยนะ
น้ำอย่างนี้
เปิ้นปลูกผักคะน้าก็ว่ากะหล่ำกะหล่ำเนาะนี่เนาะ
กะหล่ำ หัวกะหล่ำ
นะครับ ปลูกกะหล่ำด้วยอ่ะน้ำเปิ้นเอาน้ำเข้าให้เข้านาไปด้วยฮะเนาะ
แม่
เนี่ยชอบบรรยากาศตรงเนี้ยเปิ้นมีแบบ ขับรถไถเลยนะ ฟีลลิ่งแบบโอ้โหสมจริงเลยนะ
ไปถ่ายเปิ้ลง่ายกว่า
อันนี้ไปได้กาแฟแล้วไปปุ้นไป
เลี้ยวสาน้ำ
ไปนั่งกินกาแฟปุ้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง
นั่งที่มันเด่นๆเหลือเปิ้ลเลย
นะเดี๋ยวปาไปชมวิวบนกระท่อมน้อยโน่นนะครับเนาะ
กระท่อมปลายนา
กระท่อมปลายนาไปสาวน้อยนำมันเป็นคลิปช็อตนะมันถ่ายเกิน1 นาทีไม่ได้นะ
กระท่อมปลายนา
<laughs> สวยๆเนาะ มีกระดิ่งด้วยเนาะโอ้ยจะเกิน1 นาทีแล้ว ตัดเป็น EP ต่อไป ชุบ
สบายมาก
เอาครับมานั่งกินกาแฟบนกระท่อมน้อย
นี่มินี่
ร้านกาแฟบ้านนาผาสุกนะพ่อแม่พี่น้อง
กาแฟมินี่
ครับ กาแฟอยู่ไหน
นี่
เน้นวิว <laughs> เน้นวิวเป็นสำคัญครับยามค่ำยามแลงของวันที่2 เมษายนเนาะ
จ้ะ
ยินดีต้อนรับสู่เดือนแห่งเทศกาลสงกรานต์ครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยชมวิวชมวิว ร้านกาแฟบ้านนาผาสุกอยู่บ้านเวียงหวายนะครับ
โหต้นคาทำมาจากอันเนี้ยใบน่ะไม่ใช่ใบคานั่นน่ะ
นี่ หลังคาทำมาจากอะไรเนี่ย
ต้นอย่างหูเป็นของ
สาวน้อยโฟกัสหลังคาทำมาจากใบตองตึง
ใบตองตึง เออ
ภาษาเมียงเรียกตองตึงนะครับ
ตองตึง
มันเป็นคลิปช็อตนะมันถ่ายเกิน1 นาทีไม่ได้นะครับ นั่นเนาะดูนู่น เพิ่งมีการไถนงไถนาด้วยแม่พี่น้อง
บรรยากาศ
บรรยากาศดีมากเลยนะครับนั่น
สดชื่น
ร้านกาแฟบ้านนาผาสุก บ้านเวียงหวายนะบรรยากาศดียามค่ำยามแลงครับ
สดชื่น Amazing Thailand
โอ้มานั่งกินกาแฟร้าน บ้านนาผาสุกครับพ่อแม่พี่น้องชมวิวไปด้วยนะครับเนาะ
ใช่แล้ว
นี่ครับ วิวด้านหลังของเราเนาะ
ใช่แล้ว
บ้านเวียงหวายครับผม ยามค่ำยามแลงเนาะ ยามค่ำยามแลงเพราะช่วงนี้บอกค่อยมีเวลาทำคลิปยาวเลยครับต้องอาศัยช่วงเวลาตอนเย็นนะครับ ถ่ายโน่นนี่นั่นให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้คงมีอย่างครับมานั่งกินกาแฟปลาชมบรรยากาศแบบ
ชิวๆ
ชิลๆนะครับเนาะ แอคชั่นเมเจอร์สวัสดีก่อนครับผม
สวัสดีค่ะ